กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ความคับใจเป็นไปในยึดติด มีชีวิตยึดติดสิ่งทั้งหลาย รู้ผูกพันทำจิตให้ผ่อนคลาย จุดมุ่งหมายคลายทุกข์สุขตามมา ยึดสิ่งดีสิ่งชั่วตัวก็ทุกข์ มันควรปลูกรู้ทันมันควรหา มันฝึกละปล่อยวางทุกเวลา ปล่อยทุกคราจะพาให้ใจสบาย